พี่น้อง อันนี้ตรงที่ค่อยขุดด้วยเนี่ย สวนพี่หนิง ป๊าดเสียงเป็นเสียงต่างกันคักเด้อพี่น้อง กับสวนข่อยเนี่ยเบิ่ง เบิ่งพี่น้องบักพริกดกดก พี่น้องจ๋าบักพริกยาวพุ่นน่ะพี่น้อง มันข่อยปากเป็นเด้อพุ่นน่ะ สอนข่อยบ่พุ่นน่ะ สวนเพิ่นกับสวนเจ้าของคือต่างกันแฮงแท้พุ่นน่ะพริกช่อก็มี เด้อพี่น้องไม่กรีนเฮาเด้อนี่พี่น้องไม่อุโมงค์นี่ เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ดกจนว่าบ่มีไอ้นี่บ่มีหม้องสิไอ้ เป็นต้นเนิงต้น นี่เลยไหมพี่เบิ่ง เบิ่งบักเขือยาวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้อง เพิ่นมีพื้นที่สิปลูกแต่เพิ่นปลูกให้เป็นพื้นที่ให้เพิ่นนะพี่น้อง พี่น้องจ๋าเบิ่ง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 บักเขือยาวพี่น้อง โอ้ยอุ่นต้นเอ็นเต็นอยู่ค่ะ ครับ ปึ๊ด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  เดี๋ยวข้อยจะพาไปเบิ่งอีก มันกระถางอยู่หน้านี่อีกเด้อพี่น้อง เดี๋ยวแยกซะก่อน เบิ่งพี่น้องเอ้ย ดกคักดกแน่ อู้ขอใหม่ก็งามขนาดบักเขือ พี่น้องของข่อยตายเขาบ่ได้กิน ของเพิ่นเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เพิ่นยังไม่เวลาปลูกผักเพิ่นลงอย่างวะเป็นเป็นดอกอะ เป็นเป็นได้ พี่ยังมีเวลาไอ้เพาะอะไรนะพี่คะน้าเหรือกะหล่ำหรืออะไร
อ๋อคะน้า
เรือนตรงนี้หอมหอมหอม หอมสมุนไพร
หอมดอกมะระ
ไม่ใช่หอมดอกไอ้นั่นไอ้ผักไอ้ผักชี ฟันเลื่อยนั่นน่ะ
อ๋อ
พี่น้องเบิ่งสะออนบอกพริกเพิ่นสะออน <laughs> กระถางนี่เนี่ยพี่น้องย่อยย้ำยางอยู่ อันนี้น่ารักนะเนี่ยพี่พี่หนิงพันเนี้ย พันเนี้ยน่ารักนะเนี่ย
เออมันเลื้อยสวยเนาะ
เออหนูว่าสวยนะนี่เอาไปซื้อไปประดับตั้งไว้ในบ้านเนาะ
เอออย่างกับดอกอะไรนะคริสต์มาส
ไม่ใช่ค่ะเป็นประดับด้วยกินได้ด้วยหนูว่าน่าจะซื้อนะคนที่ชอบพี่ทำไมไม่พี่ไม่โพสต์ขายล่ะพี่ โพสต์ขายเป็นกระถางอ่ะ
เออ ปีนี้โลก
ยังไม่ถึงสามนาทีเดี๋ยวรอก่อน
ปีนี้โลกส่วนตัวพี่สูง
มีไอ้นี้ด้วยผักกระแยงด้วยพี่น้องเดี๋ยวคนเด้อ พี่น้องเบิ้งอันนี้ไอ้กะเพราอันนี้กะเพราใบใหญ่ ผักกระแยงหอมดอกผักกระแยงพี่น้องผักกระแยง เบิ้งเบิ้งแต่ฮักแต่ฮัก นี่ข่อยมากระถางต้นนี้พี่น้องมันเลื่อยมันย่อยลงมาแหมคือดอกไม้เลย หอมหอมอันนี้ผักสะระแหน่ปื้อสะอ่อน อันนี้แหมกำลังสิเป็นแนวคักนี่นี่นี่หอมคักหอมแน่ ป๊าดสะอ่อนเนาะอีพ่ออีแม่ค่ะเป็นเรือนกันดีๆพี่น้องเป็นอุโมงค์นะเขาเอิ้น tunnel นะฝรั่ง ขนาดบักพริกขาวอากลากอยู่เขาก็ยังเข้าไปดอกพี่น้องไปสะอ่อน อาสันเดจ้ามาเที่ยวสวนพี่หนิงมื้อนี้สวัสดีจ้า